สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะพบกับ LGR เลเกลิสออนไลน์นะคะ กลับมาอยู่กับเกม CryptoFarmers นะคะ ทุกคนหลังจากที่รีวิวไปประมาณ 5 เดือนที่แล้วไหม ก็ราวๆ 5 เดือนนั่นแหละนะคะ ทุกคนสำหรับเกม CryptoFarmers ตอนนี้ก็ยัง earn ได้อยู่นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปดูราคาเหรียญก่อนเลยนะคะอ่ะราคาเหรียญล่าสุดตอนที่อัดคลิปนะคะ ก็คือวันที่ 30 มีนานะคะ ราคาเหรียญอยู่ที่ 0.42 นะคะเพื่อนก็ลงมาจาก 0.5 นะคะ มีคนขายนะ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็สวิงลงมานะคะ ประมาณนี้เลยสำหรับราคาตัวเหรียญเกมฟาร์มนะคะ ก็สำหรับเกมฟาร์มนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูรีวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะมุมบนขวาไว้ให้นะ จะเป็นคลิปตัวนี้นะคะ ทุกคน จะเป็นคลิปการคำนวณเรื่องของการลงทุนนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปเก่าเนาะ ก็จะมีเรื่องของ อัตราการลงทุนเนี่ยแตกต่างไปนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาเหรียญมันประมาณ 0.6 นะเพื่อน ราคา cost ในการลงทุนหรือว่าค่าลงทุนเนี่ยมันก็จะสูงนั่นเองนะคะ ถ้าเรามาคำนวณในคลิปนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 0.42 นะ โดยประมาณเนี่ยเงินลงทุนนะคะ ก็จะลดลงไปอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับในเรื่องของ ราคาการลงทุนนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาคำนวณคร่าวๆให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ว่าถ้าจะเริ่มต้นลงทุนสำหรับเกมนี้เนี่ยจะประมาณกี่บาทนะคะ ซึ่งต้องบอกตรงนี้นะคะ ทุกคนว่า สำหรับเรื่องของการลงทุนเนี่ยเพื่อนๆนะคะจะต้องเวทน้ำหนักด้วยตนเองนะคะ ก็คือในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยคือเราก็ไม่รู้นะคะว่าเกมเนี่ยมันจะเปิดไปถึงตอนไหนอยู่ๆเขาอาจจะหายไปก็ได้นะคะ หรือว่าราคาเหรียญอาจจะไม่เป็นที่พึงพอใจสำหรับเพื่อนๆก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย เรื่องของการลงทุนเนี่ยมันต้องศึกษาด้วยตนเองนะคะ ว่าเราเนี่ยควรที่จะเอาเงินมาลงทุนยอมรับความเสี่ยงได้ไหมอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆต้องตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนด้วยตนเองนะคะโอเคไหมทุกคนโอเคสำหรับใครที่อยากจะฟังต่อนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับการเปิดเหรียญมาเนี่ยก็คือในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็คือวันที่ 1 พฤศจิกาปีที่แล้วนั่นเองนะคะ ที่เกมได้ list เหรียญขึ้นมานะคะ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ที่อัดคลิปก็คือวันที่ 30 มีนานะคะ ก็ตีไปเลยเป็นเดือนเมษาก็ได้นะคะ ประมาณ 5 เดือนแล้วนะคะ ที่เกมเปิดมานะคะสำหรับเรื่องราคาเหรียญนะคะ ก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นช่วงสิ้นปีนะคะ เห็นไหมก็ช่วงที่ 27 ธันวานะคะ มันหวบลงมานะ จาก 0.6 เนี่ยลงมาครึ่งราคาเลยนะคะ เหลือประมาณ 0.3 นะคะเพื่อนๆ ก็เราเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่แพนิคนะทุกคน แล้วก็ตอนนั้นยอมรับเลยนะคะว่ากลัวว่าเกมมันจะไปก่อนเนาะ เราก็เลยขายนะคะเพื่อนๆ ขายมะเขือเทศทั้ง2แปลงเลยที่เราลงทุนซื้อไปนะคะ ในช่วงสิ้นปีเนาะ เราก็ขายแล้วก็ถือเหรียญฟาร์มไว้นะคะ ก็แล้วช่วงต้นปีนะคะ ประมาณ 0.4 0.5 เนี่ย เราก็เอามาเปลี่ยนนะคะ เป็นตัว ข้าวโพดนั่นเองนะคะ เพราะว่าวิกฤตเนี่ยได้ผ่านพ้นไปแล้วเนาะเราก็กลัวเหมือนกันนะทุกคนสำหรับเรื่องการลงทุนเนี่ยเราก็ไม่รู้เนาะว่าอนาคตมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เราก็ได้เปลี่ยน มาช่วงตอนประมาณเดือนมกรานะคะทุกคนที่เปลี่ยนจากตัวมะเขือเทศนะคะ เปลี่ยนมาเป็นตัวข้าวโพดเนาะเพราะว่าเราเนี่ยอยากจะเอิร์นให้ไวที่สุดนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนมือใหม่นะคะ ไปทำความรู้จักก่อนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยตัวเกมนะคะได้ audit ของตัว Certik ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกมยังไม่มีอัปเดตใหม่ในเรื่องของการตกปลาเพิ่มเข้ามาเนาะหลังจากที่เราอัปเดตคลิปไปตอนช่วงสิ้นปีเนาะ ก็คือเราไปส่องใน commu แล้วแหละ คือตัวเกมเนี่ยเขาก็กำลังหา partner นะคะที่สามารถมาร่วม co กับเขาเนี่ยแล้วก็เขาถึงจะสามารถเปิดฟีเจอร์ใหม่ได้นั่นเองนะคะในเรื่องของการตกปลาแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะอ่ะก็ต้องติดตามต่อไปนะคะเพื่อนว่าจะมาเมื่อไหร่นะคะ ก็สำหรับวิธีการคำนวณนะคะ เพื่อนสามารถกดคำว่า doc มาได้เลยนะ ก็จะมาในหน้านี้นะคะ ก็ให้เพื่อนนะคะ ดู how to start ก็ได้นะ หรือว่า start playing ก็ได้นะ รวมถึงวิดีโอไกด์เนี่ย เพื่อนๆสามารถดูตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถกลับไปดูคลิปของเราได้นะคะ จะมีวิธีสอนอยู่นะคะ ทุกคนหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการถอนการฝากขั้นต่ำในการลงทุนอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณตัว planting and harvest นะคะ ในคลิปแรกนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขานะคะได้เปลี่ยนในเรื่องของการเก็บเกี่ยวเนี่ยเป็นระยะเวลาเพิ่มขึ้นคูณ2นะคะ แต่ว่า harvest เนี่ยก็คือการเก็บเกี่ยวเนี่ยเท่าเดิมนะ จากคลิปแรกที่เราทำนะคะ คือมะเขือเทศเนี่ยมันจะ 45 นาทีถึงจะเก็บได้ใช่ไหมทุกคน ก็เพิ่มมาคูณ 2 เลยนะคะ เป็น 90 นาทีนะ หรือว่าชั่วโมงครึ่งจะสามารถเก็บเกี่ยวได้นะคะ แล้วก็ reward เนี่ยเท่าเดิมนะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหม แต่ตอนนั้นเขาไม่มี reward บอกเนาะ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่เรา ทำการคำนวณให้นะคะ ก็คือเนี่ยเห็นไหม tomato 0.01 นะคะ คือ รายรับเท่าเดิม แต่ว่าระยะเวลาในการปลูกเนี่ยเพิ่มคูณ2นะคะทำให้ระบบเศรษฐกิจของเกมนะคะชะลอตัวลงนะคะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงเพิ่มคูณ2เข้ามาเนาะก็คือเขาอยากยืดระยะเวลา ROI เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ จากประมาณ 1 เดือนเนี่ยก็เพิ่มเป็น 2 เดือนนะคะ เพื่อที่เวลาทุกคนนะคะเก็บเกี่ยวมาแล้วเนี่ย เวลาเอามาเทขายนะคะ มันจะไม่ได้แบบว่าฮวบทีเดียวนะเห็นไหมมันก็จะทยอยมีซื้อมีขายตามปกตินะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องการอัปเดตนะคะ ส่วนในเรื่องของการลงทุนนะคะทุกคนก็ คลิปนี้นะคะ เรามีการถอนให้เพื่อนดูด้วยนะสำหรับของเรานะคะที่บอกว่าย้ายมาปลูกตัวข้าวโพดนะคะ ก็คือในส่วนของ ตรงนี้นะคะ จะมีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวเนี่ยอยู่ที่ 2 วันมาเก็บครั้งหนึ่งนะทุกคนก็ถือว่าสะดวกนะ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้อยู่หน้าจอตลอดทำงานประจำอะไรแบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะ แต่ว่าในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็ลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน แต่ว่าก็คุ้มค่ากับการลงทุนนะสำหรับตัวเราเองมองแบบนี้นะ แต่คนอื่นเนี่ยอาจจะไปมองตัวเลือกอื่นก็ได้นะคะเพื่อนๆลองคำนวณดู วิธีการคำนวณก็คือให้เราเข้าไปในเกมนะคะทุกคนอ่ะ แล้วก็ให้เรานะคะมา ในส่วนของ Market เราก็เลือกเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะลงทุนในส่วนของอะไรนะคะ อย่างเช่นของเรานะคะจะเป็นตัวข้าวโพดนะคะ ถ้าเพื่อนจะซื้อเนี่ยก็คือ 1 แปลงเนี่ยจะต้องใช้ 10 เม็ดในการปลูกนะคะ ก็ราคาตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกข้าวโพดเนี่ยอยู่ที่ 1320 นะก็ต้องปัดนะคะสำหรับทศนิยมถ้ามันเกิน 0.5 เนี่ยก็ต้องปัดไปเป็น 1 นะคะ ทุกคนก็เป็น 1321 นั่นเองนะคะ เราก็เอา 1321 นะคะ มาทำการพิมพ์ตรงนี้เลย 1321 นะคะ อ่ะ อันนี้บั๊กเดี๋ยวลบก่อนชึบนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 580 นะคะ 580 ดอลนะคะทุกคนก็คูณ 34 ไปนะคะทุกคนเนี่ยตีกลมๆเกือบ 20,000 นะคะทุกคนสำหรับการลงทุน 1 แปลงนะคะ กับการปลูกข้าวโพดนะคะอ่ะก็สำหรับระยะเวลาการคืนทุนเนี่ยถ้าคิดง่ายๆเลยนะคะ ก็คือว่า อย่างอันนี้ในกรณีของข้าวโพดนะคะทุกคน ก็ถ้าเพื่อนนะคะจะปลูกอันอื่นเนี่ยเพื่อนต้องคำนวณอีกทีหนึ่งนะคือในเรื่องของรายได้มันจะไม่เท่ากันนะคะยิ่งเมล็ดที่ราคาแพงเนี่ยรายได้มันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะก็คำนวณมาแล้วนะคะ1วันเนี่ยเราจะได้ตกประมาณ 0.2 นะคะทุกคนเพราะว่า2วันเนี่ยมัน 0.4 นั่นเองนะคะ ก็เดือนหนึ่งนะคะเราคูณไปเลย 0.2 จะได้เดือนละ 6 เม็ดนั่นเองนะคะ ตีไปนะคะ 2 เดือนถึงจะได้ทุนคืนนะคะ เพราะว่าเราลงทุนไป 10 เม็ดนั่นเองนะคะ เดือนหนึ่งเนี่ยเราได้ 6 เม็ดถ้า 2 เดือนนะคะ เราก็จะได้ประมาณ 12 เม็ดนะคะ แล้วก็เวลาเราเอาไปส่งตลาดเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าเราจะมีค่าธรรมเนียม10%เนี่ยเพื่อนๆก็ มี 10 ลูกลบไป 1 ลูกก็เหลือ 9 ลูกนั่นเองเนาะแต่อันเนี้ยเราได้มา 12 ใช่ไหม เราลบไป 1 นะคะ ก็เหลือประมาณ 11 ลูกนั่นเองนะคะสำหรับ ระยะเวลาการคืนทุนเนี่ยประมาณ 2 เดือนเต็มนะคะ เพื่อนๆจะถึงเริ่มได้กำไรนั่นเองนะคะ ข้าวโพดนะคะ ตอนนี้เนี่ย ราคาขายนะคะ เม็ดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ 130 เหรียญนะคะ 130 เหรียญเนี่ยก็ลองมาคำนวณตรงนี้เลยนะคะ ง่ายๆ 131 นะคะ เมื่อกี้เนาะ ก็คือต้องปัดประมาณ 56 ดอลนะคะ ทุกคน 56 57 ตีไปนะคะ ก็เม็ดละประมาณเกือบ 2,000 นะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ระยะเวลาในการคืนทุนแต่ละเม็ดเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองคำนวณในเรื่องของมะเขือเทศให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยลงทุนน้อยนะคะ แต่ว่าต้องขยันเข้ามาในการกดปลูกสักเล็กน้อยนะคะสำหรับมะเขือเทศงบน้อยเล่นได้นะคะ งบน้อยที่ว่าก็คืออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็มะเขือเทศนะคะ แปลงละ 10 ลูกเหมือนเดิมนะคะทุกคน10 ลูกก็อยู่ที่ 62 นะคะ ชิปอันนี้จะคิดในราคา 1 แปลงนะคะทุกคน ถ้าใครไหว 2 แปลงเนี่ยก็สามารถซื้อ 2 แปลงได้เลยนะคะ ก็คูณ 2 ไปนะคะ โอเค ก็แปลงละประมาณ 27 ดอลนะคะ ตอนนี้ถือว่าราคาค่อนข้างถูกนะคะ แปลงละ 1,000 นะคะ ตีกลมๆนะ อ่ะ ก็ลงทุน 2 แปลงก็ 2,000 นะคะทุกคน ซึ่งระยะเวลาคืนทุนเนี่ยเดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะคะ วันหนึ่งนะคะเราจะเก็บเกี่ยวได้ 16 รอบใช่ไหม ก็คือมี 24 ชั่วโมงนะคะ คูณกับ 1 ชั่วโมงครึ่งก็คือ 1.5 นะคะ เราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ประมาณ 16 รอบนะ อันนี้คือไม่พลาดเลยนะ เพื่อนๆแบบว่าเปิด 90 นาทีเป๊ะ 90 นาทีเป๊ะ อะไรแบบนี้นะ อ่ะ ก็กันพลาดไปสักหนึ่งนะคะ ก็จะกดได้ประมาณวันละ 15 รอบนั่นเองเนาะ เราก็คูณ 0.01 ไปนะคะ ก็จะได้วันละ 0.15 นั่นเองนะคะ ก็ คูณนะคะ 30 สำหรับ 1 เดือนนะคะ ก็จะได้เดือนละ 4.5 เม็ดนะคะ คูณ 2 เดือนก็ 9 เม็ดนั่นเองนะคะอ่ะระยะเวลาคืนทุนเนี่ยก็พอๆกันแต่จะช้ากว่านิดนึงนะ ก็คือเมื่อกี้เรา 2 เดือนเนี่ยได้กำไรนิดนึงใช่ไหมสำหรับตัวข้าวโพดนะคะ แต่อันนี้นะคะ 2 เดือนเนี่ยยังไม่ได้กำไรนะคะ เพราะว่าได้ 9 เม็ดนั่นเองนะคะ ขั้นต่ำในการถอนคือ 10 นะเพื่อนอย่าลืมเนาะ ก็ตีไปประมาณ 2 เดือนครึ่งละกันนะคะสำหรับในเรื่องของการคืนทุนของตัวมะเขือเทศนะคะ ซึ่งลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณแปลงละ 1,000 บาทนะคะ ตอนนี้เนาะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ถ้าเพื่อนจะคำนวณนะคะก็สามารถเข้ามาในส่วนของตัว document ของตัวเกมนะคะ แล้วก็มาคำนวณได้เลยนะว่าเพื่อนเนี่ยสะดวกเข้ามากดบ่อยๆ หรือว่านานๆกดที หรือว่าถ้าไม่แย่เนี่ยก็จะเป็นตัวกระหล่ำตัวนี้นะคะ ที่คนลงกันเยอะนะ เพราะว่ามัน 20 ชั่วโมงเข้ามากดทีหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มนะคะทุกคน แล้วก็ลืมบอกไปเลยนะ เรื่องเลเวลบ้านนะคะอ่ะก็เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงนะ คือว่าถ้าสมมติเพื่อนๆนะคะเป็นมือใหม่ user ใหม่เนี่ย เวลาเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนต้องดูตรงนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเข้ามาปุ๊บเพื่อนๆเลเวล1แล้วมาซื้อตัวข้าวโพดเลเวล6อย่างเงี้ยเพื่อนๆซื้อมาก็ปลูกไม่ได้นะคะทุกคน คือจะต้องอัพเลเวลบ้านให้ถึงเวล6ก่อนนะ ถึงจะสามารถปลูกข้าวโพดได้ อย่างถ้าเพื่อนจะปลูกแตงกวาเนี่ยก็ต้องอัพให้เป็นเวล3นะคะ วิธีอัพบ้านก็คือ ให้เรานะคะหาทรัพยากรที่เขา requirement เนี่ย อ่ะก็ชึบชึบชึบตัดไม้นี่แล้วก็ขุดหินแบบนี้นะคะ ง่าย ตัดไม้ขุดหินนะคะ แล้วก็ขุดแร่ประมาณนี้ แล้วก็เพื่อนก็เอามาอัพบ้านนะ ซึ่งระยะเวลาในการอัพบ้านเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะ แต่ละเลเวล ยิ่งเลเวลสูงเนี่ยก็อัพนานวัน 2 วันเลยนะคะ โอเคเนาะสำหรับในเรื่องนี้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะเผื่อใครแบบเข้ามาแล้วเฮ้ยอยากจะซื้อกระหล่ำอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนซื้อวันนี้นะ เพื่อนๆก็ยังไม่สามารถปลูกได้นะคะ ต้องอัพเลเวลบ้านให้ถึงเวล 5 ก่อนนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว เรื่องของการถอนเนี่ยตัวข้าวโพดนะคะ หลังจากที่เล่นมาก็ประมาณเกือบ 2 เดือนนะคะ ที่เราถอนก็คือ 10 เม็ดนะ ก็ 10 เม็ดเนี่ยจะได้ 9 เม็ดนะ อย่าลืมเรื่องของภาษี 10% นะคะ ก็จะได้มา 1181 นะคะทุกคน 1181 เนี่ยก็สามารถเอามาคำนวณตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ชิป ได้มาประมาณ 517 ดอลนะคะทุกคน 517 นะคะ ก็คูณดอลลาร์ตอนนี้ไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา 10 เม็ดนะคะ ที่เราฟาร์มมาประมาณเกือบ 2 เดือนนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของกำไรแล้วเนาะ เพราะว่าเราเล่นมาประมาณ 4 เดือนแล้วนะคะ มันคืนทุนแล้วนะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม CryptoFarmers นะคะ ยังสามารถหารายได้ได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เรื่องของการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงเสมอนะเพื่อน ราคาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 0.43 นะตอนที่เราอัดคลิปนั่นเองเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่รีบเนี่ยเก็บเหรียญไว้นะคะ แล้วก็เอาไปขายตอนราคาที่เราพอใจเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นถ้าเราเนี่ยพอใจที่ 0.5 นะคะ แล้วก็คูณกับเหรียญที่เราถือไว้นะ ชึบเนี่ยก็จาก 500 นิดๆนะคะ ก็เพิ่มมาอีกเกือบ100 ดอลอะไรแบบนี้เนาะ ก็แล้วแต่เพื่อนนะคะว่าจะ manage ในเรื่องของการลงทุนยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนไว้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปหรือว่าเข้ามาจอยในกลุ่ม Telegram ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันในกลุ่มนะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนไว้กับ CryptoFarmers นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะ อย่าลืมลงทุนแบบมีสติด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วย บ๊ายบาย